ที่มาเลเซียนะครับมีรายการหวดรายการใหญ่มาเลเซียมาสเตอร์
ครับเพื่อนบ้านเรา
ลี ชอง เหว่ยอดีตมือหนึ่งของโลกตอนนี้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับ แบดมินตันมาเลเซียมาสเตอร์กรังด์ปรีซ์โกลด์นะครับชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณกว่า สี่ ล้านบาทนี่แหละฮะแข่งที่เกาะปีนังประเทศมาเลเซียก็เป็นเกาะท่องเที่ยวของบ้านเขานะครับประเภทชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศลี ชอง เหว่ยมือห้าของโลกในขณะนี้นะครับจากเจ้าถิ่นเอาชนะทอมมี่ซูเกโต้มือสิบเอ็ดของโลกจากอินโดนีเซียไปได้สองเกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับกลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวไปพบกับอิสกาดาไซนุดดินมือห้าสิบเอ็ดของโลกเพื่อนร่วมชาตินะครับ ไซนุดดินเนี่ยเอาชนะคิมบัมบี้สีการมือเก้าของโลกจากอินเดียมาได้สองเกมรวดนะครับ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ คือลี ชอง เหว่ยโดน สหพันธ์แบดมินตันนานาชาติห้ามแข่งไปพักหนึ่ง
ครับ
แล้วกลับมาก็ฟอร์มดีนะครับ
อืม
ไปที่หญิงเดี่ยวกันบ้างรอบรองชนะเลิศ พี วี สินธุจากอินเดียนะครับเอาชนะซุงจีฮุนจากเกาหลีใต้สองต่อหนึ่งเกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ เข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับเคิร์สตี้กิลมัวมือ ยี่สิบ ของโลกจากสกอตแลนด์ต่อไปนะครับ มาที่ประเภทคู่คู่กันอีกแล้วนะครับชายคู่ รอบรองชนะเลิศคูเทียนเคียสนะครับกับตันบุญฮองจากมาเลเซีย
ชายชายค่ะ
ฮะ
เอาชนะคู่ของคิมซารังกับคิมกิจุงไปได้สองต่อหนึ่งเกมนะครับ
อ่า
สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับคู่ของเควินซูกามูโจกับกิเดียนมาคุสเฟอร์นัลดีจากอินโดนีเซียนะครับ หญิงคู่กันบ้างนะครับยูยางกับถังหยวนติงจากจีนเอาชนะคู่ของชางเยนากับลีโซฮีจากเกาหลีใต้ไปได้สองเกมรวดนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง และ ยี่สิบเอ็ดต่อแปด ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับคู่ของอากายะทาคาชิกับมิซากิมัตสึโมโตะจากญี่ปุ่นต่อไปนะครับ
อืม